สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Funova นะครับและวันนี้เรามีสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับจากลายบันไดนะครับ นั่นก็คือ One Piece Card Game Extra Booster ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งหน้าปกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Chopper
สุดยอด ชอปเปอร์
โทนี่โทนี่ Chopper นะครับและ
น่ารักอ่ะ
วันนี้เนี่ยเขาได้พัฒนามานะวันนี้เรียกว่าเป็นถึง Gold Rare เลยนะ
โห
สำหรับ Chopper นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดกันหนึ่งบล็อกนะครับ แบบขำๆนะครับ เพราะว่าเราก็ซื้อมาไม่เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับอ่าบอกก่อนหนึ่งกล่องมี
ฮะ
ในกล่องนี้มีหกสิบเอ็ดแบบนะครับ มียี่สิบสี่ซองนะครับ
ก็แอบเยอะนะ
ก็แอบเยอะอยู่นะจำนวนซองมันเยอะวันพีซอ่ะเออถ้าเทียบกับ
อืม
ยู เอ อย่างเงี้ยก็
แต่ว่าชอปเปอร์เนี่ยกล่องมันเหมือนขนมมากเลยนะ
เออแต่ว่าฉันชอบนะ สีมันแบบชมพูชมพูเนี่ย แต่ประเด็นประเด็น
ไอ้นี่ไงเป็นธีมซากุระและสายไหม
เรื่อง เรื่องของเรื่องก็คือฉันแกะไม่ออก
ทำไมไม่ไปหยิบคัตเตอร์คะ
ไม่ได้หรอกฉันน่ะเป็นคนที่ ขี้เกียจ
มึงจะบอกอัจฉริยะก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ ฉันเป็นคนขี้เกียจเฉยๆ
โอ้
นะจ๊ะ โอเค
แย่
มาโหไอ ไม่ใช่อะไรนะซองแม่งดูน่ารักมากเลยอะอะ
หืม เหมือนขนมเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวจะหยิบให้ดูก่อนซองหนึ่งดูนะครับซองโคตรน่ารักอะเออ
ขนมอ่ะ ซองขนมอ่ะ
มาเดี๋ยวเรามาฉีกกันเลยนะครับ แบบยาวๆเรียกว่าการฉีกเนี่ยเราเรียกว่าเราเนี่ยเป็นมือโปรด้านการฉีกซองนะครับกันกงกันไกรอะไรเนี่ยไม่ต้องนะครับ
เราฉีกด้วย จำเป็นเหรอ
ไม่จำเป็นเริ่มมาจากอีเวนต์คอร์สสี่ข้างด้านเอเนรูนะครับ แล้วก็ใครวะ คุณลุงชื่ออะไรนะ
หืม
ฟาคุณลุงที่เกาะชื่ออะไรไม่รู้
คุณลุงคนไหนอะหันนะอ่ะ
นี่ไง
อู้ชื่อชื่ออะไรแล้ววะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะโอ้
อืม
แล้วก็เอ่อ
อะไรอะ
คนแก่ในวาโนะ แล้วก็อันนี้ใครวะเนี่ย แต่นี้อิม
คุโร คุโรคาสึอะไรเนี่ยคาสุ
แล้วนี่นี่นี่ตอนที่ชอปเปอร์เขาเรียกอะไรนะ ตอนที่ขอให้ชอปเปอร์มาเป็นในนี่เนาะ เป็นพ็อปพวกและสุดท้ายเป็นหัวแร่ สีแดง
แรก
อ่า นี่คือใบได้ใช้นะครับ อ่า เรียกว่าอะไร Kid and Killer นะครับ นี่ไล่สีได้ห้าพันนะครับ
อ๋อ
เมื่อลงมาเนี่ยจะเป็นความสามารถลัดนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีถ้าฝั่งตรงข้ามมี life สองหรือต่ำกว่ามันจะบวก สองพัน เพราะฉะนั้นลงมาดุ้นๆเนี่ยตีได้ เจ็ดพัน เลยนะครับตัวนี้
ของเราบ้างเราเจอคุณ หมูป่า ตัวเบลเลอร์เลย
อ่า
และเสร็จแล้วก็อ่ะเป็นอันเนี้ยฉากมิกาจูบอลเค
ฉากกระเทย
ฉากกระเทยอ่าแล้วก็
สิ้นโลก แล้วก็เป็นหนึ่งในลูกของบิ๊กมัมนะครับ
สักคนหนึ่ง
ชาลอตอะไรสักอย่าง
ฟึ๊บ
แล้วก็เป็นอ่าเมืองท่าไอ้นี่โลกทาวนะครับ
โลกขาว
ฟึบอ่าเป็นยามาโตะนะครับอันนี้ก็เป็นหัวแลเฮ้ยไม่ใช่
อ่ายามาโตะ ไม่ใช่ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังว่ะ
ดึงเลยละกัน
อ๋อคาวินดิช
อ่า
อ่านี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใครๆหลายคนก็อยากได้นะครับตอนนี้เพราะว่าน้องค่อนข้างเก่งนะครับสำหรับคาวินดิชนะครับ
เป็นน้องเหรอวะ
อ่า
ก็ดูแล้วไม่น่าน้อง
เป็นรุ่นพี่ลูฟี่แล้วกันครับเพราะว่า
เออเขาบอกว่าเขาเป็นรุ่นพี่นะ
เขาออกเรือก่อนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่นะครับไล่ห้าได้ หกพัน นะครับแล้วก็เมื่อลงมาเนี่ยหรือว่าเมื่อโจมตีเนี่ยถ้าไม่มีคาเวนดิชใบอื่นอยู่เนี่ยน่าจะใช่นะ
อืม
และจนเอ่อเอ่อ leader เราจะต้องเป็นซูเปอร์โนวาด้วยนะครับเมื่อลงหรือเมื่อตีเนี่ยก็สามารถงัดดงขึ้นมาสองใบได้นะครับ
อืม จริงๆชุดนี้มันคือชุดพิเศษถูกปะ
ใช่ อี บี เนี่ยเป็นชุดพิเศษแบบมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันก็จะค่อยค่อนข้างจะซ้ำกันเยอะ
อืม
นะครับอ่าละใบแรกเป็นอ่าบาล็อกเวิร์กนะครับมิดอะไรสักอย่างแล้วก็บราบูนตอนเด็กนะครับ
อืม
แล้วก็อ่าชื่ออะไรนะ ไอตัวที่มันเป็นแก๊สอะชื่ออะไรนะ
โอ้โหนึกไม่ออกแล้ว
เออด็อกเตอร์อะไรนะที่ไม่ใช่เวก้าพังมันมีอีกตัวหนึ่งอะ
ไอ้นี่
ไอตัวที่ก๊อปปี้
อะไรวะ อะไรวะชื่ออะไรวะนั่นน่ะสิมึงอะชื่ออะไรนะ
และนี่คือเอ้ย
อะไร เฮ้ยอะไรอะ
ฉันว่า พีเอ พี เอ ว่ะบลู
โอ้โห
ว้าว เอส อาร์ ดาว
โอ
อ่าบรูคครับ
้
ไล่สามได้ สี่พัน ครับเมื่อลงมากับเมื่อโจมตีเนี่ย
อะ
สามารถที่จะลบคอร์สฝั่งตรงข้ามได้หนึ่ง
เรายังมีสิทธิ์โกดแลไหม
อืมไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ หลังจากที่อันนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม
อืม
มันบอกว่าหลังจากลบคอร์สหนึ่งแล้วหลังจากนั้นมัน เค โอ คอร์สศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามันมีลงมันเขาเรียกอะไรนะมันเป็นทั้งเมื่อลงและเมื่อตีอ่ะก็คือมาเติมได้นะครับสำหรับใบนี้นะครับอุ้ยเจ๋งว่ะ
เราเจอ
โหแต่สวยว่ะ
น้องหมาชิวาว่าล่ะแก
น้าหวาชีวาว่าไม่ใช่ตัวนี้คือคุณเล็กคูนที่อยู่ในนี่ต่างหาก
น่ารัก และครูอะไรเขาชื่อชิวาว่าจริงๆนะ
อ๋อ ชีวาว่าเหรอ
เออนี่โรบิน
อยากมีชีว
อยากมีชีวิ
ตไอ้เหี้ยเป็นภาพที่มีเสียงนะครับ
ิต และก็นี่ใครเนี่ย
มิสเตอร์อะไรที่เป็นคู่หูของวีวีอ่ะ
มิสเตอร์นาย
เออ
แล้วก็อันนี้ใครวะ
ใครวะ
ทำไมดูไม่รู้เรื่องเลย
มันเป็นไก่มันเป็นสมสสมายหนึ่งในสมาย
อ๋อเหรอ
เออคนที่แดกกินหมดแล้วอ่า leader ฮานิบาลนะครับแล้วก็อ่าทีโบน
อ่าลีด อ่าเป็น อ่าทีโบน
อืมแล้วฉันก็ตามไปติดอาชีวาว่านะครับ
มาชีวาว่า
แล้วอยากมีชีวิตเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มิสเตอร์นายเหมือนกันด้วยนะครับแล้วก็ไก่เหมือนกันด้วยนะครับ
นี่
แล้วแต่ว่าไอ้ใบรองนี่อ่านี่เป็นหนึ่งในโจรสลัดหนวดขาวนะแต่ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ
ทำไม
แล้วก็
เราเหมือนเหมือนกันเลยอ่ะ
มิสเตอร์วันนะครับ
เปิดมาแล้วหน้าตาเหมือนกันหมดนี่ไม่ดีเลย
เออแม่งต้นต้นทางนี่แม่งเหมือนกันหมดเลยเมื่อกี้สามสี่ใบไม่ใช่แค่การไอ้นี่นะเรียงเรียงเหมือนกันด้วย
แบบ นี่ นี่บรูค
นี่บรูคก่อนตายนะครับ
อืม นี่ อะไรนะบรูโน่ปะ
บรูโน่บรูโน่อ่า
น่ารักเชียร์บรูโน่จิ๋วมากแล้วก็หมาในคุกอะ
อ่าใช่มาในคุก
หมาในคุก ฟึบ
แล้วก็พลังเอเนลนะครับ
อันนี้เอเนล
อีเวนต์ของเอเนลนะครับสืบเสาะทั่วราชอาณาจักรและก็
อืม อะไรอ่ะ
ชายที่อยู่ในคุกนะครับไม่รู้ชื่ออะไรตัวเนี้ย ติดเทคอิมเพลดาวและ
ฟึบ
อ่าเอส
อ่ะ
อาร์ อีกใบแล้วครับอินาซึมะร่างผู้หญิง
อืมสวยเชียวเจ๊แกสวยนะ
เมื่อจบ turn ถ้ามี การ์ดบนมือสองหรือต่ำกว่านะครับให้จั่วสองใบนะครับ หรือว่าการ์ดบนมือไม่ <coughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเออแต่ให้จั่วสองนะครับอันนี้ไม่มั่นใจ
แต่แล้วว่ามันสวยนะ
เอออินาซุมะนะครับมาอีกแล้วชิวาว่าอีกแล้วอยากมีชีวิต
เอ๊ะ
pattern เดิมมิสเตอร์ไนน์ pattern เดิม ใบนี้ก็คล้ายๆ pattern เดิม แล้วก็พี่ไก่ pattern เดิม
ไม่มีไก่เยอะเกินไปแล้วนะ
แล้วก็ อ่ะเป็น rare นะครับเป็นอ่าอีเวนต์ของรุจินะครับ
อ๋อเราพูด
ทำไม pattern มันเดิมหมดเลยวะ
นี่นี่นี่เราไม่ไปชี้ว่าว่าเหมือนแกแล้วเราไปหาช้าง ช้าง
ฉันกุ้มใจกับชิวาว่าเมื่อกี้
นี่
อ่าคุณลุงนะครับ
คุณลุงที่โกหกปะ
ไม่ใช่ลูกของโนแลน
อ๋อ
ลูกของลูกลูกหลานเลนโหลนของมันบังโนแลนนะครับ
อ๋ออันนี้อีเวนต์
อ่า อีเวนต์ของรออันนี้เป็นโจรสลัดหนวดขาวอีกแล้ว
ใครนะ แล้วก็
leader
ฟึบ
อ่าเป็นโอเด้งนะครับ
โอเด้ง
แล้วก็
ใคร
ใครนะ อ๋อบรูโน่บรูโน่ร่างไอ้นี่
อ๋อบูโน่ที่เติบโตมาแล้วแต่ไม่ใช่เรียกว่าเติบโตไอ้ก่อนหน้านี้ที่มันตัวเล็กๆนั่นมันอยู่ใน
ใช่บรูโน่ นั่นมันภาคฟิล์มอันนี้
ภาคฟิล์ม
อ่าบรูคนะครับบรูโน่อ่ะ
<laughs> นี่ไงน่ารัก
หมาในคุกนะครับ
ทำไมมัน pattern คล้ายๆฉันเนาะ
เออแล้วก็เมืองโลกทาวนะครับอ่าแล้วก็ยามาโตะนะครับและสุดท้าย สุดท้ายคือ
คือ
อ่ะ อะไรนะลูกหนวดลูกหนวดขาวชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะขอนึกก่อนนึกชื่อก่อน
รุ่นรุ่นขาวอ่ะ
อะไรวะ
อืม
มันชื่ออะไรเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดอะไรวะเอ็ดเวิร์ดวีวีอ่ะหรือว่านะ
อืม เออมัน
วีเวนอ่ะเอ็ดเอ็ดเวิร์ดวีเวนอ่า
วิเวน นี่คุณหมูป่ามาอีกแล้วเราจะเปิดด้วยความเร็วๆเลยเร็วแสง เพราะว่าดูท่าแล้วมันน่าจะหมดแล้วปะ
เออนั่นน่ะสิฉันก็ว่ามันก็น่าจะเกือบหมดแล้วป่ะ ฟึ่งอ่าน้องชื่ออะไรไม่รู้นะ
อึ๊บ อ่ะ
แต่ว่าตัวนั้นได้ใช้ตัวนั้นได้ใช้กับลูฟี่นะครับ
น้อง อ้าวเหรอลูฟี่ร่วมวงด้วยอ่ะ
ไม่มันคือความสามารถมันคืออ่าสามารถหยิบ life ขึ้นมือได้หนึ่งใบแล้วก็จั่วหนึ่งนะครับซึ่งมันจะมีลูฟี่เหลืองดำอ่ะมันจะมีฉากติดบั๊กนะ
อืม
แล้วมันก็ต้องไอ้นี่มันก็ต้องพยายามหยิบ life ขึ้นมือ
นั่นแน่
อันนี้คืออะไรนี่คือเอ่อ อะไรวะแมรี่หมายเลขทูนะครับ
อืม
และสุดท้ายก็จะเป็นฟับออกมาเป็น เอ่อชื่ออะไรนะฮิโอริไม่ใช่เดี๋ยวกันนะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ใช่ฮิโอริ
เออฮิโอริป่ะ ฮิโอริ
อ่าใช่ฮิโยริ
เออตัวนี้ได้ใช้นะครับตัวนี้เก่งด้วยไล่สี่ได้ศูนย์นะครับลงมาแล้วสามารถที่จะนำการ์ดบนมือที่มีคอร์สห้านะครับลงมาเล่นได้หนึ่งใบนะครับแล้วก็จั่วหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการลงฟรีแล้วก็ได้ลงคอร์สที่มากกว่าด้วยนะครับ
นี่เราเป็นช้างช้างอีกแล้วช้างช้างช้างเอ๊ะทำไมมัน
เอ pattern เดิมเลยอันเนี้ยโอ้โหชัดเลย
โคตรเดิม
อันนี้คือเฮ้ยมีใบใหม่นะครับเป็น
เอ้ยเป็น
ฉากประหารลูฟี่นะครับที่โลกทาวนะครับ
ประหารลูฟี่ ลูฟี่ยังยิ้มอยู่เลย
ใช่เหมือนที่ไอ้นั่นยิ้มนะครับ
อืม นี่อะไรอ่ะ
โกดีโรเจอร์แมรี่ทูไง
อ๋อเมลิทู
แมรี่หมายเลขสองแล้วก็
อีเวนต์
อีเวนต์ใครอ่ะในรูปใครอ่ะ
อีเวนต์เป็นไคโด
โอ้ไคโด
ไคโดฟาด
อันนี้ไล่ห้านะครับลบคอร์สลบด้งหนึ่งแล้วก็ เค โอ คอร์สแปดนะครับถือว่าเป็นใบที่แรงมากๆนะครับมันโทล่าอีกแล้วเหรอ
มันโตล่าล่ะ
อ่าคุณลุงนะครับนี่อ่าเหมือนเดิมเลยโอ้และยามาโตะนะครับแล้วก็คนคุกครับหนึ่งคน
อืม อืม
และ
และ
สีแดงคอร์สห้า ห้าอิโชนะครับใบนี้ได้ใช้นะครับถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างดีนะครับเมื่อลงนะครับอ่า
อืม
เมื่อลง
ลง
เมื่อลงอะไรสักอย่างจำไม่ได้แต่ว่าเมื่อฝั่งตรงข้ามโจมตีนะครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับแล้วก็ลบ power สองพัน หนึ่งตัวนะครับ
มาของเราเป็นคุณชายบุ๊ก บูโน่
ทำไมวันนี้มันดู
หมา
เงาเงา
เหงา มากๆเลยตอนเนี้ย
อืม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
และอีเวนต์เป็นอีเวนต์คอร์สหนึ่งนะครับ
คอร์สหนึ่งของ
อันนี้เป็นอีเวนต์ที่ดีนะของ Impel Down นะครับเป็นกำกำเป็นหมัดกำกำอะไรสักอย่างนะครับ
อ่าใช่ หมัดของไอ้นั่นอ่ะผู้
เคาน์เตอร์ lead เป็น Impel Down นะครับบวก สองพัน แล้วก็ยกฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบกลับขึ้นมือนะครับ
หมัดผู้คุมอ่ะ
หมัดผู้คุมหมัดผู้คุมอะไรเหรอลูฟี่มันเป็นคนต่อย
อ๋อเหรอ
เออหมูป่าโอ้โหนี่แม่งพัด pattern เดิมแบบเดิมจัดๆแล้วก็
หืม
ฟับ อ่าซันจินะครับใบนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่เก่งเหมือนกันนะครับ
เท่นะนี่
ไล่สี่ได้ห้าพัน นะครับแล้วก็ติดหนึ่งด้ง ต่อการ์ดด้งที่นอนอยู่สามใบนะครับมันจะบวกพลังโจมตีให้ซันจินะครับใบละพันเพราะฉะนั้นเนี่ยซันจิที่เสียบหนึ่งด้งเนี่ยก็กลายเป็น หกพัน แล้วก็ต่อต่อด้งที่นอนอยู่สามใบก็เต็มที่ใบนี้จะตีได้ถึง เก้าพัน เลยนะครับ เออ
ส่วนอันนี้เป็นอีเวนต์รอ อีเวนต์ของรอแล้วนี่ใครเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
อ่ามิดอะไรสักอย่าง
มิดมันเดย์
ที่มันต่อยกันอยู่ในนี่ไงที่โดนโซโลซัดเข้าให้ทั้ง
อุ้ยลาบูน
เฮ้มันผ่านไปแล้วทีนึงนะ
อ๋อเหรอ ทำไมกูไม่เห็นนะ
โอ้ ก็คล้ายๆเดิมนะ pattern ฮะ
ฮะ
คอร์สสองคอร์สสามโอเค
โอ้โห
เป็นคุณลุง
คุณลุงที่อยู่ในไอ้นั่นอะไอ
ราชันแห่งท้องฟ้านะครับ
ใช่ ไอเป็นอัศวินอะ
แต่ก็เอออันนี้ไม่มีอะไร
โอ้อัศวินโต๊ะกลมอีกอะ
ช้าง นะครับโนแลนนะครับไก่อีกแล้วนะครับ
เอ๊ะแต่ธีมรอบนี้มันไปทางไอ้นี่เยอะเนอะ
ฮึบ
เฮ้ยใครอะ
โอเคอันนี้คือ อะไรนะไวโอเลตไม่ใช่ชื่ออะไรวะ
อะไรอ่ะ
รีเบคก้าปะ
ซูกะเอ่ออะไรเล็ดเล็ดเนี่ย
ไวโอเลตเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไวโอเลตมันซูก้าเลตโต
ไม่รู้เหมือนกันนะจำชื่อไม่ได้
คายา พอว่าแบบนี้ปุ๊บไม่รู้เลยว่ะ
เออ ฉันว่ามันคือสกาเลตปะ
เออใช่สุ
ก็สกาเลตไงเออสกาเลตนะครับแต่ว่าเป็นตอนไหนสักตอนในเรื่อง ความสามารถไม่มั่นใจอ่ะ
เออเออเออสกาเลตถูกแล้ว
เหมือนเอาคอร์สสามที่เอ่อ สักอย่างจำไม่ได้นะครับเอาไปดูว่าไปดูในแอป เค เค แล้วกันนะครับ
เอ๊ะ
สำหรับความสามารถ
ชีวิต โอ้ยอย่าคว่ำของสิคะ นี่ใครวะเนี่ยลุงคนนี้
คุณลุงในไอ้นี่วาโนะคุนิไม่มีอะไร
อ่า อ๋อเป็นช่วงที่ฉันเริ่มไม่ได้ดูแล้ว
อ่า leader
อาดีเดอร์
นะครับไคลอส
เป็น ไคลอส มาพร้อมกับตุ๊กตาตัว
นั่นแหละร่างเขา
อืม อ้าวข้างหลังเป็นไอ้นี่
อันนี้เป็นพ่อของ ชื่ออะไรนะ
พ่อใคร
พ่อ ซี พี ไนน์ อ่ะชื่อไอ้สแปนดัมอ่ะ
ล็อบ อ๋อสเปนดัมเหรอ
เออพ่อมันคือพ่อมันชื่อสแปนอะไรทักอย่าง
เออช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามันเป็น
เออแล้วเป็นว่ามันพ่อของสแปนดัมแล้วกัน
นั่นน่ะสิ
อันนี้คือข้างหน้านี่คือเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยมันแทบจะวาง pattern เดิมมาทุกอันรู้สึกว่าซองมันก็แอบขี้เกียจเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ
และก็อันนี้เป็นคอร์สสี่ โอ้โห
มิสเตอร์ทูไงล่ะ
มิสเตอร์ทูนะครับ
เดี๋ยวทำไมใบมันสวยจัง
มันเป็นเสกไงล่ะ
อ๋อ
อ่าจบซะแล้ว มันเป็นเสกนะจ๊ะ
ว่า อย่างนี้ก็ไม่เหลืออะไรให้เราได้ตกใจลุ้นหรือว่าอะไรแล้ว
หมดแล้วนะน่าจะคราวนี้น่าจะหมดจริงแล้วแต่ว่าบล็อกนี้ก็จะมีโอกาสนะครับที่เสกจะมาพร้อมกับ พี เอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ปึ๊บ
อ่าเป็นท่าของเขาเรียกอะไรนะ
อะไรอ่ะ ลูกกลมๆอ๋อ
ของไอเนี่ยของเอเนลอ่ะ
ท่าของเอนิว
อืม
จะลุ้นได้ไหม
อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะเหลืออีกไม่กี่ซองแล้วก็น่าจะหมดแล้วเราได้เสกไอ้นี่
อืม เป็น
และ
มิสเตอร์ทู
ฉันเปิดข้างหลังเลยแล้วกันฟับ อีเวนต์นะครับของโดฟามิงโกนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าทำทำอะไรได้
ฉันเปิดด้วยจากซองสุดท้ายปึ๊บเป็นลาโบน
ลาวโบนเฮ้ยอ้าวมี เอส อาร์ อีกใบ
อ่ะจบแล้วดิ
ใช่น่าจะจบแล้วราวโบนนะครับไล่สีได้ ห้าพัน นะครับเมื่อลงมาในเทคเมนนะครับจับใบนี้นอนนะครับลบคอสสี่นะครับถือว่าเป็นใบที่ มีคนหมายตากันอยู่เหมือนกันนะเพราะมันเป็นคอสสี่ด้วยมันสามารถถูกขุดได้ด้วยตัวของโมเรีย
สีดำด้วย
อืมใช่แล้วมันเป็นสีดำด้วยนะครับ เล่นกันในเด็กไหนก็
เยี่ยม คราวนี้หมดแล้ว
ไม่เคอะเขินนะครับ
ของเราดูแล้วขาวจั๊วเลยฟึบนี่
อ่าออส
ออด
ไม่ไม่ใช่มันชื่ออะไรนะ
มัน
มันไม่ใช่ออสอ่ะมันคือเออออสจูเนียอะไรประมาณนั้นซึ่งมันเป็นเพื่อนของไอเนี่ยอะไรนะ
อะไรจูเนียร์ก็ไม่รู้ มัน เหรอ
ของ ของใครว่าของเอส
อ๋อเหรอ
เออ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ
ไม่มีอะไร
นี่เลย อ่าชื่ออะไรนะ คาลิเฟอร์นะครับตอนที่อยู่ในอู่ต่อเรือนะครับตอนเป็นไอ้นี่เขาเรียกนะเป็น
คาลิเฟอร์ อืม
เป็นเลขานะครับสำหรับแคลิเฟอร์นะครับ
ก็สวยดีนะ
อ่ะสรุปแล้วเราได้กี่ใบวะ ได้กี่ เอส อาร์ เนี่ย ทำไมรู้สึกน้อยๆอ๋อได้สาม
นั่นน่ะสิ
เอส อาร์ ฟาวางผิดกอง
อ๋อเหรอขอโทษครับ
ก็สามเอสอาร์สาม เอส อาร์ ปกตินะหนึ่ง พี เอ แล้วก็หนึ่งลิตรหนึ่งไอ้นี่นะนี่สาม
อืม
เอส อาร์ หนึ่ง เซก
อืม
แล้วก็หนึ่ง พี เอ นะครับนี่
หมา
ถือว่าโอเคนะได้บุ๊กตัวนี้น่าจะได้ใช้เพราะว่าเป็น เอส อาร์ ดาวด้วยน่าจะมีราคาอยู่แล้วก็น่าจะได้ใช้ด้วย เออเพราะมันค่อนข้างเก่ง
แต่ว่าถ้าเป็นชอปเปอร์มันน่าจะ น่ารักนะ
ชอปชอปชอปเปอร์มันแค่น่ารักมันไม่ค่อยได้ใช้
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็แต่ว่าชอปเปอร์เนี่ยก็มี deck ให้เล่นนะส่วนไอตัว มิสเตอร์ทูเนี่ยมันค่อนข้างเก่งนะ เออประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จบลงตรงนี้แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับวันนี้ก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับลาไปด้วยบุ๊กแล้วกันตื้อ
ที่เข้ามารับชมนะคะ <laughs>